ว่าฉีดยาระงับคลอดไปแล้วกับกระตุ้นปอดไปแล้วจะได้นานไหมสามารถอยู่ได้อีกถึงสามสัปดาห์ไหมตอนนี้สามสิบสี่สัปดาห์ตอบยาก ตอบยากเหมือนกันนะคะแต่ถ้าแบบว่า คือถ้าแต่ตอนนี้สามสิบสี่แล้วอ่ะก็ให้ใจชื้นได้แล้วว่าฉีดยากระตุ้นปอดไปแล้วนะคะ โอกาสที่น้องคลอดออกมาแล้วจะถึงขั้นอันตรายถึงแก่ชีวิตโดยที่ปอดไม่ทำงานเนี่ยน้อยละคือไม่ได้มากจนแบบเราต้องกังวลมากอะไรอย่างเงี้ยนะอาจจะมีเปอร์เซ็นต์อยู่แค่แบบ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งซึ่งดีกว่าดีกว่าหลังสามดีกว่าข้อสามสิบสอง สามสิบสามมากแล้วนะคะเราก็พักเท่าที่ได้ความเครียดเนี่ยทำให้เราเจ็บท้องก่อนกำหนดเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นอย่าไปเครียดเราถือว่าทุกวันหลังจากนี้คือกำไรอยู่ได้แค่ไหนก็ถือว่าเป็นกำไรนะคะอาจจะอยู่ไม่ถึงสามสิบเจ็ดก็ไม่เป็นไรนะถึงสามสิบห้า สามสิบหกก็ยังดีนะคะอย่าไปเครียดพักผ่อนเยอะๆอย่าอดนอนนะคะกินอาหารที่มีโอเมก้าสามเยอะๆนะเสริม ดี เอช เอ นะคะก็จะช่วยได้นะ ตอบไม่ได้เหมือนกันว่าจะอยู่ได้นานแค่ไหนแต่เราไม่ต้องไปนับเวลาที่เราอยู่ค่ะเราถือว่าเราเป็นกำไรอยู่ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะถ้าเกินสามสิบเจ็ดได้ก็ดีประมาณนี้นะคะ